มนุษย์มีการยึดติดกับความเร็วเสมอ ต้องการที่จะไปให้เร็วขึ้นและเร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบนบก ทางทะเล หรือทางอากาศ ยินดีต้อนรับสู่มากรู้มากเห็น และนี่คือ 10 สิ่งที่เร็วที่สุดในโลก 10. สัตว์บกที่เร็วที่สุด เสือชีต้าที่สามารถวิ่งด้วยความเร็ว 60 ไมล์ต่อชั่วโมง อะไรทำให้เสือชีต้าเร็วขนาดนี้ เสือชีต้ามีรูจมูกที่ขยายใหญ่ขึ้น ซึ่งจะช่วยให้ได้รับออกซิเจนมากขึ้น พวกเขายังมีปอดและหัวใจที่ขยายใหญ่ขึ้น เพื่อที่จะสูบฉีดเลือดที่ออกซิเจนไปทั่วร่างกายไปยังกล้ามเนื้อ เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาสามารถเข้าถึงความเร็วที่สายได้ 9. เหยี่ยวเพเรกริน หรือที่เรียกว่าเหยี่ยวเป็ด มันเอื้อมความเร็วสูงถึง 240 ไมล์ต่อชั่วโมง มันเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดในท้องฟ้า และไม่สามารถวิ่งได้เร็วกว่า หรือถูกต้องมากกว่าโดยสัตว์อื่นๆ 8. ปลาบิลฟิช เป็นกลุ่มนักล่าปลายยอด ที่รู้จักกันในชื่อบิลฟิชเนื่องจากมีใบยาวคล้ายดาบ ปลาบิลฟิชเหล่านี้รวมถึงใบเรือมาลินและนากสามารถเติบโตได้ถึง 16 ฟุต พวกเขาได้รับการบันทึกว่ากระโดดขึ้นจากน้ำด้วยความเร็วสูงถึง 50 ไมล์ต่อชั่วโมง และว่ายน้ำด้วยความเร็ว 80 ไมล์ต่อชั่วโมง 7. นกแบล็กเบิร์ด SR-71 ซึ่งมีความเร็วถึง 2,193 ไมล์ต่อชั่วโมง ในปี 1976 ขีปนาวุธกว่า 4,000 ลูกถูกยิงใส่นกแบล็กเบิร์ดแต่ไม่มีใครยิงได้เลย มันเร็วเกินไปที่ขีปนาวุธจะจับได้ เป็นเรื่องยากมากที่จะทำลายสถิติ 6. JR Maglev MLX 01 ได้รับการออกแบบโดย Central Japan Railway Company ดูเหมือนหนังไซไฟอะไรสักอย่าง เมื่อถึง 25 ไมล์ต่อชั่วโมง ล้อจะติดอยู่ใต้รถม้า ดังนั้นจึงเป็นเพียงการเดินทางบนอากาศที่เบาบาง ดี ใช่ประเภทแม้ว่าจะใช้การลอยตัวแบบแม่เหล็กหรือ MLU เพื่อให้บรรลุสิ่งนี้ ในเดือนเมษายน 2558 โดยใช้แม่เหล็กตัวนำยิ่งยวดมีความเร็ว 370 ไมล์ต่อชั่วโมง 5. รถที่เร็วที่สุด บูกติชิรอน ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 2.7 ล้านเหรียญสหรัฐ ความเร็วถึง 278 ไมล์ต่อชั่วโมง ซึ่งได้รับความสะบักสะบอมจาก Koenigsegg Agera ที่มีราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับราคาเพียง 2.1 ล้านเหรียญ ซึ่ง overclock บนทางหลวงเนวาดาด้วยความเร็ว 284 ไมล์ต่อชั่วโมง 4. เมื่อคุณนึกถึงลมที่พัดแรง คุณอาจนึกถึงพายุเฮอริเคนและพายุทอร์นาโด อะไรคือความแตกต่างระหว่างทั้งสอง พายุทอร์นาโดเดินทางผ่านบก และพายุเฮอริเคนเดินทางผ่านน้ำ ง่ายๆ แค่นั้นเอง พายุทอร์นาโดมักจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางเล็กกว่า แต่ความเร็วลมโดยรวมเร็วกว่าพายุเฮอริเคน ในเดือนพฤษภาคม 2542 พายุทอร์นาโดหลายลูกได้สร้างความหายนะในโอคลาโฮมา อเมริกา พายุทอร์นาโดลูกหนึ่งที่รู้จักกันในชื่อพายุทอร์นาโดบริดจ์ครีกมอร์ overclock ด้วยความเร็ว 200 ไมล์ต่อชั่วโมง และถูกจัดให้อยู่ในประเภท F5 ซึ่งเป็นอันดับสูงสุด 3. คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุด คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดคือเทียนเหอ 2 สามารถจัดเก็บได้ 12.4 เพตาไบต์ และมีหน่วยความจำ 1.3 เพตาไบต์ แล้วนั่นหมายความว่าอย่างไร เพตาไบต์เท่ากับ 1,000 เทราไบต์ ดังนั้นมันมีพื้นที่เพียงพอสำหรับจัดเก็บรูปภาพ Instagram ทั้งหมดของคุณ 2. เมื่อพูดถึงโซเชียลมีเดีย Facebook ยังคงมีผู้ใช้งานมากกว่า 200 พันล้านคน แต่เรากำลังพูดถึงความเร็วในวิดีโอนี้ซึ่งมีประโยชน์มากกว่า ผู้ใช้งานรายเดือนที่เติบโตเร็วที่สุดคือ 461 ล้านคนต่อเดือน WhatsApp และ Instagram ได้รับการเชื่อมโยงเป็นอันดับ 2 โดยมี WeChat และ Snapchat และ Twitter มากกว่า 400 ล้าน 1. สิ่งที่เร็วที่สุดในโลกคือ แน่นอนว่าความเร็วแสง แสงเดินทางด้วยความเร็วประมาณ 670,616,629 ไมล์ต่อชั่วโมง คนที่เดินทางด้วยความเร็วแสงจะวนรอบเส้นศูนย์สูตรประมาณ 7 ครั้งครึ่งในวินาทีเดียว ในมุมมองของเครื่องบินเจ็ตเชิงพาณิชย์ที่เดินทางด้วยความเร็ว 500 ไมล์ต่อชั่วโมง ต้องใช้เวลา 4 ชั่วโมงในการข้ามทวีปอเมริกา รับชมได้ที่ช่องมากรู้มากเห็นเพื่อค้นพบเพิ่มเติมเรียนรู้เพิ่มเติม